อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้ก็ ไม่ได้อัพคลิปนานนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ว่างนะว่างแป๊บหนึ่งก็เลยมาทำคลิป ถ่ายน้ำมันเครื่องโซนิคร้อยยี่สิบห้าดีกว่านะครับนะ ก็อย่างแรกก็มีน้ำมันเครื่อง นะครับก็มีถาดเก่าๆไว้รองเป็นถ้วยชามอะไรก็ได้นะแล้วก็ประแจเบอร์สิบเจ็ด ตัวหนึ่งเอาประแจที่เหลี่ยมมันดีๆหน่อยนะแล้วก็น้ำมันเครื่อง โซนิคร้อยยี่สิบห้าใช้น้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนะครับไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด นะ ก็น้ำมันเครื่องที่ใช้ก็เป็นน้ำมันเครื่องรถเกียร์ธรรมดานะตัวนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์นะ ส่วนใครจะใช้อะไรก็ตามงบของท่านนะผมก็เอาประมาณนี้ก็พอนะกึ่งสังเคราะห์ เกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาดูตรงนี้ จาโซ่ เอ็ม เอ สอง ถ้าเป็น เอ็ม เอ ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็น เอ็ม บี คือจะเป็นของรถออโต้อันนี้ใช้ไม่ได้นะเพราะถ้าเติมเข้าไปมันจะทำให้ชุดคลัตช์มันลื่น ก็ลิตรหนึ่งนะครับเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะ เนิร์ดหน่อยนะถ้าเบอร์สามสิบมีความรู้สึกว่ามันลื่นๆแล้วเวลา อัดรถยาวๆมันเครื่องมันค่อนข้างมีเสียงคลางนะครับก็เลยไม่เอา ก็ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับมันอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นน็อตตัวนี้เบอร์สิบเจ็ดตัวเดียวเดียวๆเลย นะถ้าใครใส่ท่อผ่า ท่อผ่าตลาดทั่วไปอ่ะมันจะมีท่อบางตัวที่ คอท่อเสียตรงเนี้ยมันไปบังน็อตถ่ายเว้ย มันต้องคลายเบอร์สิบสองตัวเนี้ยกับ อีกตัวหนึ่งอ่ะเอ่อคลายออกเพื่อให้หย่อนคอท่อลงแล้วมันจะไม่ปิดน็อตแต่ตัวนี้ไม่ปิดนะ มันยังพอเอาประแจสอดเข้าไปหมุนได้ นะก็ ก่อนก่อนถ่ายก็ เปิดจุกนี้ออกก่อนนะเพื่อให้เป็นการ ระบายแรงดันหรือเป็นความเป็นสุญญากาศข้างในของมันนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
ก็นะครับผมจะใช้เป็นประแจฝั่งปากตายนะจริงๆมันต้องใช้ด้านแหวนนะครับ ด้านแหวนคือด้านนี้นะด้านนี้ของประแจ มันทำให้มันจะทำให้หัวน็อตไม่เสียนะแต่ของผม ผมจะใช้ด้านปากตายเพราะว่ามันติดคอท่อเสียนิดนึง ก็ เดี๋ยวไปถ่ายเลยเพราะว่าน็อตของรถผมผมขันไว้พอตึงมืออยู่แล้ว นะเดี๋ยวลองด้านแหวนดู เออด้านแหวนเข้าได้ นะก็ถ่ายออกเลย ก็รอจนมันหมดนะอันนี้น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องผม ผมจะใช้เป็นแหวนไฟเบอร์ผมจะเปลี่ยนทุกครั้งนะถ้าใครไม่มีเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าดูมันสมควรเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะ ก็รอน้ำมันเครื่องมันไหลจนหมดครับ นะครับก็ ตัวแหวนนะอันนี้ผมเปลี่ยนละแหวนเรียบร้อยละนี่เป็นแหวนไฟเบอร์นะผมเปลี่ยนทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ ก็น็อตก็เช็ดทำความสะอาดนะตัวนี้ น็อตเหลี่ยมน็อตยังสวยยังใสอยู่นะ ก็เดี๋ยวปิดกลับคืน ตอนปิดน็อตกลับเอามือหมุนเข้าไปจน จนสุดทุกเกลียวนะครับถ้าหมุนแล้วมันหนืดหรือมันติดขัดยังไงแสดงว่าปีนเกลียวหรือเกลียวเสียหายนะ ต้องหมุนลื่นนะครับแล้วก็ขันพอตึงมือพอแล้วไม่ต้องเอาบล็อกไฟฟ้าอะไรมาทะลึ่งยิงนะครับเดี๋ยวเกลียวมันจะพังนะใช้มือขันก็พอ นะใส่เข้าไปครับเข้าตำแหน่งเดิมมัน หมุนเข้าไปครับ หมุนจนมันเข้าไปสุดเกลียวเลย นะก็หมุนเข้าไปสุดปุ๊บ ก็ใช้ด้ามประแจแหวนนี่แหละครับขันเข้าไปพอตึงมือพอ นะเอาด้านแหวนเสียบเข้าไปครับแล้วขันอันนี้ตึงนิดนึงละแล้วก็ตึงเพิ่มอีก ปึ๊บอ่ะยังรู้สึกว่าแน่นไม่พอ ถ้าเป็นแหวนมีเนียมหรือแหวนทองแดงอ่ะมันจะแน่นเลยแต่เนี่ยมันเป็นแหวนไฟเบอร์มันให้ตัวได้นะ ก็เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บโอเคตึงมือพอนะครับผม ถ้าขันแน่นยังไงก็ไม่หลุดนะถ้ามันหลุดออกแสดงว่าคุณขันไม่แน่น นะประแจปอนผมไม่ใช้นะของแค่นี้แม่งไร้สาระ แล้วก็เสียบกล้วยเข้าไปครับ น้ำเครื่องนะเปิดใหม่ หนึ่งลิตรนะครับเติมหมดเลย ตัวนี้ก่อนประกอบเข้าไปสังเกตนะครับเขาจะมีโอริงนะครับ
A few moments later.
นะ ก็ปิดลงไปก่อนครับใช้มือหมุนก็พอนะครับไม่ต้องเอาคีมล็อกเข้าไป หมุนพอตึงมือครับ ถ้าเอาคีมไปบิดให้มันแน่น แล้วเราใช้รถไปสักพักเนี่ยตัวนี้มันจะแน่นเพิ่มขึ้นเองนะมันเป็นสุญญากาศข้างใน พอมันแน่นเพิ่มขึ้นปุ๊บคุณถ่ายน้ำมันเครื่องรอบถัดไปอ่ะคุณจะเอามือบิดมันไม่ออกแล้วพอคุณเอาคีมไปบิดปุ๊บอ่ะไอ้ปลายมันจะหักนะครับ นะใช้มือบิดพอนะครับถ้า ถ้าเขาต้องการความแน่นขนาดนั้นเขาออกแบบมาให้เป็นประแจขันแล้วครับ ครับก็ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่อง warm ครับผมก็เดี๋ยว warm เครื่องก่อนสักสิบวินาทีนะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้สตาร์ทแล้วไปบึ้นคันเร่งหรือขี่ออกไปเลยเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นสูบตั้งเวลาคุณสตาร์ทเครื่องทันทีเนี่ยน้ำมันเครื่องมันยังไม่ขึ้นไปปั๊มชิ้นส่วนจนหมดนะ มันไม่ได้ว่าสตาร์ทปุ๊บมันวิ่งขึ้นไปทีเดียวเลยนะมันจะใช้เวลาอยู่พักหนึ่ง แต่คุณก็ไม่ต้องแบบว่าโอ้โหรอเป็นยี่สิบนาทีสิบห้านาทีสตาร์ทแค่สิบวิแค่นั้นแหละครับน้ำมันเครื่องอ่ะมันวนทั่วเครื่องแล้ว ก็เดี๋ยวให้มันเดินเบาก่อน กุญแจรถ นะก็ไม่ต้องไปเร่งอะไรมันมากมายนะ เครื่องเงียบๆเลยคันนี้ เดี๋ยวให้ดูท่อสักหน่อย ครับผมก็ แค่นี้ก็เพียงพอนะครับผมก็เร่งเร่งเครื่องยนต์ได้เลย ทีนี้เราก็มา ตรวจสอบดูระดับน้ำมันเครื่องกันนะครับ รถรถเนี่ยต้องจอดบนพื้นราบนะไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะต้องเป็นพื้นราบต้องตรงนะครับ เราเตรียมผ้ามาหนึ่งผืนนะครับผม อันนี้คือวิธีเช็คระดับน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องนะครับผม ก็บิดก้านวัดออกมาปุ๊บ นะ เราก็จะเห็นมันมี น้ำมันเครื่องติดอยู่ปลายก้านวัด กล้องมันไม่ค่อยจะโฟกัสเลย นี่เราเช็ดออกครับ นี่เช็ดปลายก้านวัดออก นี่ ขีดขีดนี้น้ำมันเครื่องต้องอยู่ถึงขีดบนนี้นะครับถ้าขีดบนนี้แสดงว่าปกติ แต่ถ้าขีดล่างนี้คือเติมลงไปไม่พอนะหรือน้ำมันเครื่องเริ่มแห้งนะครับผมก็ ผมย้ำนะต้องจอดบนพื้นราบนะถ้าคุณจอดบนพื้นเอียงไอเนี่ยมันจะวัดเพี้ยนเลย วิธีวัดก็คือ สังเกตโอลิงนะครับอยู่ที่เดิมคุณจุ่มลงไปครับ จุ่มปุ๊บไม่ต้องบิดเกลียวนะจุ่มลงไปแล้วโยกกลับขึ้นมา นี่น้ำมันเครื่องมันจะติด มา นี่พอดีพอดีนะครับนี่คือวิธีเช็คของเขานะ แล้วก็อันนี้คือปกติก็เสร็จสิ้นนะครับก็ขี่รถใช้งานได้เลยนะครับผม